สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ SR Car Review ที่ซึ่งเราไม่ได้รีวิวแค่รถยนต์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงยานพาหนะทุกประเภทที่ให้ความรู้สึกถึงสไตล์และสมรรถนะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดากับรถไฟสุดหรูสายใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ Lanna Luxury Express ซึ่งวิ่งระหว่างกรุงเทพมหานครเชียงใหม่นี่ไม่ใช่แค่รถไฟแต่มันคือโรงแรมเล่านอ และผลงานศิลปะที่เคลื่อนที่ได้ในขบวนเดียว ขบวนรถไฟจอดรออยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ภาพแรกที่เห็นคือความงดงามของรูปลักษณ์ภายนอก ตัวรถมีสีม่วงเข้มแบบราชวงศ์ตัดด้วยเส้นทองเงาวับสะท้อนแสงแดด โครงสร้างด้านหน้าออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ดูล้ำยุคแต่ยังคงกลิ่นอายของศิลปะล้านนาไว้ได้อย่างกลมกลืน ทุกตารางนิ้วของรถไฟขบวนนี้ถูกออกแบบมาให้สะท้อนถึงความหรูหราและอัตลักษณ์ไทย ตราสัญลักษณ์ดอกลานนาถูกประดับไว้อย่างประณีตบนขอบทองของตัวรถ วัสดุที่ใช้สร้างตัวรถเป็นอลูมิเนียมคอมโพสิต น้ำหนักเบาแข็งแรงและช่วยประหยัดพลังงานหน้าต่างบานใหญ่แบบพาโนรามาวิวเต็มตาตลอดเส้นทางจากเมืองหลวงสู่ดินแดนเหนือของไทย เมื่อก้าวขึ้นขบวนสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเจ้าหน้าที่ในชุดไทยประยุกต์ พื้นไม้สักขัดเงาแสงไฟนุ่มนวลจากไฟเลดกลิ่นหอมของดอกบัวขาวและเสียงดนตรีบรรเลงเบาๆเป็นการเปิดประสบการณ์ที่เหนือระดับ ภายในขบวนรถไฟมี สาม ระดับที่พักได้แก่ห้อง Prestige Suite ห้อง First Class และ Scenic Lounge Class ห้อง Prestige Suite เปรียบเสมือนห้องพักโรงแรมหรูเคลื่อนที่ มีเตียง queen size ห้องน้ำส่วนตัวพร้อมฝักบัว rain shower มินิบาร์ทีวี โอ แอล อี ดี ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วและระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะ ผ้าปูที่นอนเป็นผ้าฝ้ายอียิปต์ หนึ่งพัน เส้นด้ายผนังตกแต่งด้วยลายแกะสลักล้านนาแท้ๆ มีปุ่มเรียกพนักงานส่วนตัวที่พร้อมให้บริการไม่ว่าคุณต้องการชามะลิ น้ำมะพร้าว หรือผ้าเย็น ห้อง First Class ให้ความสะดวกสบายในระดับสูงเบาะหนังปรับเอนเป็นเตียงได้มีม่านส่วนตัวโต๊ะพับและหน้าจอสัมผัสสำหรับสั่งอาหารหรือชมภาพยนตร์ มีห้องน้ำและห้องอาบน้ำรวมที่สะอาดเรียบร้อยตลอดเวลา บรรยากาศภายในอบอุ่นหรูหราและเงียบสงบ Scenic Lounge Class เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสบายในราคาที่เข้าถึงได้มากขึ้น คุณจะได้ที่นั่งกว้างขวางพร้อมเข้าใช้พาโนรามา Lounge Car ซึ่งเป็นไฮไลท์ของขบวนมีเก้าอี้หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาโต๊ะหินอ่อนหน้าต่างบานใหญ่และวงดนตรีสดที่เล่นดนตรีไทยเบาๆยามเย็น ด้านอาหารต้องบอกว่าหรูหราระดับมิชลินทุกตั๋วรวมอาหารหนึ่งมื้อเป็นอย่างน้อยเมนูถูกออกแบบโดยเชฟชื่อดังหมุนเวียนตามฤดูกาลเช่นหากรถไฟวิ่งผ่านอยุธยาคุณอาจได้ชิมยำหัวปลีกุ้งแม่น้ำเผาหรือหากใกล้ถึงเชียงใหม่ก็อาจมีข้าวซอยไก่พร้อมข้าวเหนียวมะม่วงเสิร์ฟบนจานกระเบื้องเคลือบหรูพร้อมไวน์ไทยชั้นเลิศให้เลือกจับคู่ มีบริการรถสปาโดยเฉพาะ ใช่แล้วคุณสามารถนวดแผนไทยหรือนวดฝ่าเท้าได้ขณะรถไฟกำลังแล่นอยู่กลางป่า ห้องสปาตกแต่งด้วยไม้ไผ่ไฟสลัวและกลิ่นหอมของน้ำมันลาเวนเดอร์ เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่หาไม่ได้จากรถไฟสายใดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้านสมรรถนะรถไฟขบวนนี้ใช้ระบบไฮบริดดีเซลไฟฟ้าให้กำลังแรงและเงียบใช้ความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ไม่เร็วเท่าชินคันเซ็นแต่เน้นความนิ่งเงียบและการเดินทางที่ราบรื่นมากกว่า ระบบกันสะเทือนแบบ Active Damping ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนทำให้แม้ในขณะนวดคุณก็แทบไม่รู้สึกว่ารถไฟกำลังเคลื่อนที่ ระยะเวลาเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปเชียงใหม่ประมาณ เก้า ชั่วโมงครึ่งแวะจอดสถานีหลักอย่างพระนครศรีอยุธยา พิษณุโลกลำปางและลำพูนแต่คุณจะไม่รู้สึกว่าเวลาผ่านไป เพราะทุกนาทีคือความสุขความผ่อนคลายและการชมทัศนียภาพแบบไม่มีสิ้นสุด ด้านเทคโนโลยีถือว่าล้ำหน้าทุกโบกี้มี Wi-Fi แยกส่วนความเร็วระดับไฟเบอร์ไฟบางส่วนใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ และมี เอ ไอ ตรวจสอบสภาพอากาศเครื่องยนต์ความปลอดภัยและความสบายในแต่ละจุดมีปุ่มฉุกเฉินหน้ากากออกซิเจนและเครื่องกระตุกหัวใจอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉิน เรื่องราคานั้นอาจดูสูงแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก ห้อง Prestige Suite ราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อเที่ยวเหมาะสำหรับคู่รักนักธุรกิจหรือผู้ที่ต้องการประสบการณ์แบบเหนือระดับ ห้อง First Class ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเที่ยวพร้อมอาหารและบริการพิเศษ Scenic Lounge Class เริ่มต้นที่ประมาณ แปดพัน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับการเดินทางสุดหรูในระดับสากล แนะนำให้จองล่วงหน้าอย่างน้อย สามสิบ วันโดยเฉพาะช่วงเทศกาลบริษัทยังมีแพ็กเกจสำหรับคู่แต่งงานหรือกรุ๊ปทัวร์ที่สามารถจองเป็นขบวนได้เลย ที่สำคัญขบวนนี้ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากทุกอย่างตั้งแต่ช้อนส้อมกระดาษทิชชู่ไปจนถึงระบบจัดการขยะล้วนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รายได้ส่วนหนึ่งยังถูกนำไปใช้ในโครงการปลูกป่าทางภาคเหนือ และนี่คือประสบการณ์ที่เราขอให้คุณได้ลองอย่างน้อยสักครั้งในชีวิต รถไฟ Lanna Luxury Express ไม่ใช่แค่พาหนะแต่มันคือ ประสบการณ์ที่หล่อหลอมวัฒนธรรมล้านนาเข้ากับนวัตกรรมใหม่อย่างไร้รอยต่อ หากคุณเคยฝันอยากนั่งรถไฟหรูที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงแรมระดับ ห้า ดาวพร้อมชมวิวที่สวยที่สุดในประเทศไทย ขบวนนี้คือคำตอบ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง SR Car Reviews แล้วคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณอยากลองขึ้นรถไฟขบวนนี้หรือไม่ และคิดว่ารถไฟหรูจะกลับมาได้รับความนิยมในปี สองพันยี่สิบห้า จริงหรือเปล่า แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้าขอบคุณที่รับชมครับ